ตัวครับ
มาแล้วครับ
อ้าว จอดนิ่งๆจอดนิ่งๆอ้าวครับ
โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วมาแล้วซองห้าหมื่นครับผม
มาแล้วครับผม โอ้
อ้าวครับจะได้เห็นกันจ้าจ้าครับที่ที่บาทนี้เนาะครับเนาะ
โอ้
อืมโทษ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
โอ้
้
สวัสดีครับผมสวัสดี
ป้าโทษ
โอ้ยสวัสดี
ครับผม
ป้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
อ้าตัว
ขออนุญาตแป๊บนึงได้พี่น้องเด้อ
เอาเอาตั้งกล้องตั้งกล้องบัดนี้
ฮะ
ตั้งกล้องแป๊บนึงก่อน
เป็นอะไรอยู่ดิ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เศร้าเมื่อยไปเนี่ยเศร้าหายใจไปเกาะ
เออ เออหายใจท่านบ่ละเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
หายใจประทัดเลยพี่น้องเลย
โอ
ป้าดโทษพี่น้องเอ้ย
้ แห่งว่าบ่มีฮอตไฟแดง
อืม
แม่น
เออ
หลุดมาเลย
เอาเลยอ่ะ
ป้า
เอาเด้อเด้อ
ดโทษ
เออ
อ่ะ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เออเออเอาเอา
เอาเอาตั้งเอาอืม
เดี๋ยวมาก่อน
เอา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 แบบบ่
เอาเอาเอาขาหักขา
อ่ะ
เอาแบบบ่ต้องตั้งโตเลยพี่น้อง
เออ
ลง
จับจุดจะหักกันเลย
ลงรถมาเมื่อยๆ
เออ
บ่ต้องเศร้าเมื่อย
เออ
เอาเข้ามารุ่นฉี่แตกไปน้ำกันครับผม
เออ
<laughs> เอาซองห้าหมื่น
ครับ
งวดนี้
มาแล้ว
อ่ามาแล้วใครที่รอได้พี่น้องเด้อ
อืม
ดังสนั่นปั้นพื้น
เป็นจังไง
ฮะ
โอ้
คนขาหลายว่าพี่น้อง
โอ้คน
โอ
ว่ามันทั่วโลก
ถ่าย
้
สมกับเอ่อ
เออ
เพิ่นรอเนาะครับเนาะ
เออ
อ่ะ
โอ้เลขสามตัวชุดเดียวนึงเนาะ
เออไผถือบ่ถาเนาะสามตัวชุดเดียวหนึ่ง
แม่น อ่ะพี่น้อง
อืม
มาโค้งจุดท้าย
พ่อเบิ่งกล้องอ่ะน้ำเด้อ
เออเออมา
กะ
พ่อให้เบิ่งกล้องน้ำมาเนี่ย
เออเอาเอา
มาโค้งจุดท้ายกะมาฝันดี
เอาทั้งสี่ไปเฮียทั้งไหน
เออท่านี้ละ
เอาทั้งไหนทั้งนี้วะนั่นจึงแกล้ง
ครับผม
เออ
แกล้งวะ
แจ้งแจ้งบ่ล่ะ
เอาที่
เอามาโค้งจุดท้ายก็ยังมาฝันดีอยู่พี่น้อง
ทั้งไหน แกล้งพี่น้อง พี่น้องจะสิเห็นชัดเอาที่พ่อ
เออ
เฮ้ยจังไหน
เอาเออเออซึ่งที่ท่าน
ว้า
เออเอาที่
สิแจ้ง
โอ้
ต้องสิแจ้ง
เอา
อ่าผู้ผู้ยืนไปยืนตากแดดที่พุ่นละ
เออ
จากแดดกับพวกอย่างดอก
เออ เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาเอาเอา
เอาครับเอฟซี ครับผม
กำลังเป็นกระแสพี่น้อง
ครับผมกระแส
ดัง
ฮ่า
ฮือฮาเนาะครับเนาะ
ฮ่าฝาปิ่นเลย
ดังก็
ครับผม
ดังก็ดีบ่มีอีกแล้วพี่น้อง
อืม
อ่ะโอ้
ถัดมาผ่าเบิ่งได้ดีนะเบิ่งให้แอดน้ำนะ
ฝันซ้ำกับมาฝันซ้ำคักซ้ำแน่
อ่าเอาไป
ฮะ
เบิ่งให้แอดน้ำนะ กล้องหรือหุ่นคนพี่มันบ่เห็นกันนะพี่น้อง
อ่าเอาบ่ไปยังครับผมเอา
อ่ะ
อ้าวครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง
อ่
อืม
เอฟซี ทุกท่าน
ครับผมอืม
า
บ่ได้มาหาเสียงเลยพี่น้อง
เออ
เออ
สวัสดีครับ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 
เอาหายใจลึกๆหายใจลึกๆจานแหละ
เออ เออควันเออ
เจ้าจะฟ้าเป็นลมก่อน
ไหน
เออ
อ่า
ใจเย็นๆ
เย็นเย็นพี่น้องใจเย็นเย็นวันนี้ได้กันทั่วโลก
อ่า โอ้ พร้อมเปิดที่นี่ที่เดียว
แม่นครับ
ปาดโทษพี่น้องเอ้ย
เอาไงว่า มี ทีมงานเท่านี้แหละครับ
อ่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี บ่บางงวดได้ได้งวดที่ผ่าน
เออ
อืม
มาก็ ให้ติดตามทั้งบ่ว่าสิเป็นมหาเฮง
ครับ
บ่ว่าสิเป็นพ่อสวัย
อืม
ครับผม
บ่ว่าสิเป็นอาจารย์แหล่
อืม
อ่า
บ่ว่าสิเป็นเจเอียง
ครับ
ครับ
ทุกช่องทางครับพี่น้อง
โอ
ครับผมอืม
เอฟ ซีทุกท่าน้
นะแล้วทั้ง
ทีมงานนี่เขาเอิ้นทีมงานครับ
อ่าพร้อมทั้งเฟซเฟซบุ๊ก
อ่า
มี
อืม
เอฟ ซี เขาตั้งฉายาให้ว่า
เออว่าจังไหน
ว่า เออ
อ้วนผอมเขาจะว่า
เออ
โอ้
เออ
อ้วนผอมจอมทะเลน
แม่น
<laughs>
ไปสามสามคนนี่เลยม้วนนี่เฮ้น้ำสามคนนี่แหละว่า
เออ
เออ
เออโอ
เอาเอาขอพูดหลายๆเลยพี่น้องเด้อ
้
เขาว่าจะถึงจะปากกันเนี่ยว่าสันแล้วว่า
เออเออ
เออ
จะมันเจ้าไปน้ำกันเปิดดวงให้กันคักว่าสัน
เออ
อ่ะ
อ
พี่น้อง เอฟ ซีกับมีโชคมีหมานไปน้ำกัน
ืม อืม
ลังขูลังคนกับ
อืม
บริตัด
เออ
เอา
บางคนก็บ่ได้เอาหัวลง
แต่บางวัน แมน
เอา
เออ
ลังคน
เขาจะเอาสามตัวได้ตีนี่ว่าเยอะ
เขาเดี๋ยวสามตัวแขน
เฮ้ย
โอ
เลย
้
สี่นึงก็ตรงไปแล้วตัว
เออ
เขาจะแขนแขนแล้วสามตัวลักเน้นๆเลยว่าสัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออสิเอาแขนมาได้อีกซี่นึงก็ได้
เออ
มันมีทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
เออ
โอ้
เอออืม
พี่น้อง เอฟซี
<laughs>
เขาต้องตัดแน่นอนนึงนะเฮีย
เออเขาต้องฉลาดจักหน่อยเนาะ
ครับอืมอ่า
ต้อง เสียให้ซื้อให้ไรบอกแล้วจังไหน
อ่า เออ
เออได้คือกันท่านได้ซื้อให้
มื้อนี้ สงกรานต์เราค่อยครับพี่น้อง
เออครับ
เอา
สงกรานต์เราค่อยแต่ว่าลองเหยียบๆเข้าเบิ่งแล้วล่ะ
เออ
เฮ้ย
อืมได้จังได
อยากหูตัวเลขแม่บ้านสิเปิดก็บ่ให้เปิดที่เก่านั่นล่ะพี่
โอ้
เออ
น้อง
เอาเอามาฉีกผีเลยวะเถาะ
ย
เอามาเห็นอยู่พี่แม่บ้านผมยังได้เบิ่งทั้งช่อง
เออ
YouTube เลย
โอ
โอ้
แม่บ้านก็ตั้งกล้องเบิ่งอยู่คือกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
้
แม่น
โอ
ปาดโทษปาดโทษ
้
แม่บ้านแม่บ้านผมนี่
อืม
เออ
ใจเพราะมันยังนะผมบุล่ะ
อ่ะ
เออ
ยังได้เบิ่งทั้งช่อง YouTube เลยครับพี่น้อง
โอ
เออ
เอฟซี
อืม้
เอายังไงไว้ให้พี่ เอฟ ซี เห็นสักก่อน
อืม
น่ะ
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แม่นโทรมากก็ได้ตัวเดียวกัน
แม่นโทรมาเป็นตัวเดียวกัน
เออบ่ว่าเลขนี้บ่มีเปลี่ยนแปลง
อ่า
เปลี่ยนไปเลย
โอ้เพิ่น
หอยไม้ยังใส่ยุงสั่น
เออเพิ่นให้มาจังได๋ก็จังซั่น
อ่า
แม่น
อืม
อืม
เปลี่ยนจะมาพี่น้องได้มาแล้วพี่น้องมีบทเรียนแล้วเนาะ
อืม เออ
อืม
สองงวดแล้วเด้
โอ
เออแม่นเออ้
สองงวดแล้วเด้พี่น้อง
เออเออ
ที่ลงช่องเนาะ
แม่น
ก่อนหน้านั้นก็เข้ามาเรื่อยๆ
แม่นอืม
แม่น
อ่าเพิ่นเพิ่งเอามาเปิด
สี่งวดซ้อนๆนี่
อ่า
เออ
สี่งวดของเขานี่
เออ
ของเขาสองกันวะ
เออ
น่า
ของเขาสอง
เออ
ครับ
สามตัวบนบน
เออ
ไอ้บนล้วน
บนเออแม่นอีหลีน่ะ
อ่า
ๆแม่นบ่พอว่า
บนล้วนๆเออเขาก็บอกว่าบนเด้อ
อ่า
เออ
บนล้วนๆเด้พี่น้อง
อืม เออ
หลับตรงความแรงว่าประหารมันมาเฮีย
ครับผม
จนจนตรงจนขนลุก
ตรงเลยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
อืม
ขั้นว่าสิทิมก็โอ้ยผู้นำ
เออ
เอฟ ซี ก็ขึ้นน้ำไหล
เออ
คือยังโทรตามอยู่บ่ทีคือยัง
เออ
ถ่าอยู่กันเป็นทั่วประเทศ
เออ
แม่น
อืม
เห็นพร้อมกันมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
อืม
โอ
แต่ว่า
้
แอดจะบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี คนเฮาบุญภาวาสนามันบ่ซ้ำกัน
อ่า
บางคนทุนหน่อยแต่ว่าอยากได้หลาย
เออเออ
ครับ
บ่กลับบ่ตัดบ่หยัง
เออ
เออ
ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮามีบทเรียนแล้ว
อืมอืม
เออ
ตัดน้ำ
อืม
ครับผม
ไปบนไปลางน้ำ
อืม
ได้หน่อยดีกว่าได้บ่ได้เลยจังซี่นะ
อืมเออ
เออ
แม่นบ่เฮียว่า
ครับผมครับผมอ่า
ถือใครก็บ่ถือจังซี่นะ
อืม
แม่นครับผมเนาะ
แม่น
อ่า
แนวทางของเพิ่นก็งวดนี้มาว่าแล้วครับพี่น้อง
อืมเอ้าอยู่ไสล่ะบ่ได้เอามานำติ
เฮ้อ
มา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 
โอ
โอ้้
เอา เอฟ ซีครับบัดนี้อืม
เอา อย่าละลายเด้อตกหลุมมาอย่าปิวเด้อ
เออเออ เออเอาครับ
มาแล้วพี่น้องมาแล้วมา
โอ้
โอ
แล้วมาแล้ว
้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วครับ เอฟซี ครับผม
เออ
ของแท้ครับ
อ่าของแท้ซองห้าหมื่นเอา
เออ ปาดโถ
เอามาทางนี้แม่บัดนี้
อ่ะมาแล้ว
แดดอีกนะบ่
เออ
อืม
มายืนอยู่แดดอีกคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs>
มาแล้วพี่น้อง
เอา
แม่บ้านผมยังได้เบิ่งทั้งช่อง YouTube เลย
โอ
เอออืม้ ซ้ำไหนว่าสอบไป
ก็เลย ก็เลยอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่ง
อืมอ่า
ได้เบิ่งพร้อมๆกัน
แมนครับบ่ว่า
อืม
อ่า
ทั้งช่องทางใดก็อยาก
อืม
ครับ
ให้เห็นพร้อมๆกัน
ครับ
อืม
ลางขูดลางคนเขาเจ้ารอคอย
ครับอืม
อืม
ลางขูดลางคนเขาเจ้าทุนหน่อย
อืม
อืม
เราไปเปิดเบิ่งเนาะ
ครับผมอืมนะ
ครับผม เอา
อาจารย์เลียนี่บ่ถามตรงๆเนี่ยว่า เคยเปิดซ่องจักเที่ยบ่
เปิดจังไดสิไปเปิดจังไดได้
บ่
เออ
เปิดแนวไหนก็เปิดบ่เป็นไงเขา
เออ
บ่บ่
เปิดซ่องบ่ได้เปิดจังซั่นนี่
เปิดได้ไหนบ่
ฮะ
เอ้ยเขาเปิดซ่องบ่เปิดจังซั่นนี่
เอาสิละมันค่อยหมานจังสิเนาะ
เออ เออ
เออ
เอา
มันสั้นนี่แหละพี่น้องสั้นนี่แหละ
เออ
เอาเอาเอา ตั้งใจดีๆอาจารย์แหล่เอ้ย
เอา เออ
นี่
เห็นพร้อมกันพี่น้อง
เห็นพร้อมกัน
เออเอาเห็นพร้อมกันครับเอฟ
เอามาลุ้นไปนำกัน
ซี ครับผม
บ่ต้องรีละ
เออเออ
เออ
มาหอด
เออ
เปิดเลย
สีขั้วคากรวด
สีกว่าขาดเลย
คอย คอยบ่ให้ตั้งอันนั้นเด้
จัก จักวิธีเปิดแบบไรบ่ฮู้
บุญพี่น้องเห็นบ่ขาดเลยเห็นบ่
เออ
อืม
อ๋อ
เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกนะครับเปิดซ่องขาวที่เปิดทางไหน
เออ อืม
อ๋อ
อันนี้เขา
เอา
เปิดซ่องอยู่วัดได้แบบนี้
เออ
ฮะ
เอา
ฮะ
มาแล้วครับ เอฟซีครับวันนี้
มาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
แต่เต้น
อดใจรอครับ
แอด
อืม
เอฟซี
เองกับว่าท่านเห็นด้วยกันเลยพี่น้อง
เออ
โอ
เอาว่าที่เป็นตัวไหน
้
เอารุ่นครับเอฟ
อืม
ซี ครับโอ้โอ้โอ้
อ่า ฮะ
แอดเองกับว่าท่านเห็นด้วยกันเลย
อืม
ฮะ
พี่น้อง
เออเอารุ่นรุ่นครับ
โอ้
เอ้า
เฮ้ยไหน
เป็นยังไงล่ะ
เอ้า
เอา
โอ้ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้
ป้าโทษป้าโทษ
โธ่
เอ้ามันคือเป็นเนี่ยนี่พี่น้อง
เอ้า
ฮะ
มันเป็นแนวไหนสนะ
มันคือเป็นเลขตัวเก่า
เอาเลขตัวเก้าตัวใด
เอา
สามห้าศูนย์
ตัวเก้าใส่อีก
เอา
งวดว่าหันตัวใด
ผมคนละงวดเนาะ
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือสั่นแบบนี้เนาะ
อืม
เอาสามห้าศูนย์มันออกห้าศูนย์สามงวดจะว่าสามตัวตรงๆกันเด้
เออโอ้
โอ้โอ
ที่เขาเจ้าให้มาน่ะเด้
้
แมนแมนแมน
อืม
เอา
โอ
คือสลับตำแหน่งกันตัวน่ะ
้ เออมันสลับตำแหน่งกันอยู่ซื้อโอ้งวดอ่ะมันออก
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
เออ
เออ
เอางวดนี้เป็นสามห้าศูนย์
เออ
โอ
โอ้้
อ้าวพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าเลขตัวเก่ามันตัวเก่าตัวไหนสนะมันตัวเก่าที่มันออกแต่
ว้ายงวดนั้นเพิ่นให้สามตัวตรงผู้นี้งวดนั้น
โอ้เอา
เอาพี่น้อง
งวดแรกที่บนว่านั่นน่ะสามศูนย์
อือ
งวดนี้แหละตัวนี้แหละพี่น้องบอกสิบอกสู่ฟัง
เออ
ฮึ
ตัวนี้แหละเฮ็ดให้เอ็ดแลนไปหาเขา
โอ้อืม
ที่
อืม
ตัวนี้แหละตัวปัญหาตอนสิสร้างปัญหาให้เอ็ดตอนนั้น
อืม โอ้
คือน้ำอำลำอำลำเอาท่องไปจำเลยเอาท่องไป
คือ
มีว่าสุด
ขายกันย้อนตัวนี้
ชุด
สุดประจำช่อง
ชุดสองแสนนี่นี่
โอ
โอ้โต้ อืม
ชุดจะว่าขายซอยสองแสนได้พี่น้อง
เออ ว่ายื้อยักยื้อย้อนน่ะ
เออ
อืมโอ
ชุ
้
ย้อน
ดนี่แหละชุดสองแสน
ย้อนชุดนี้เป็นเหตุ
เออ
แมน
โอ้
นั่นนี่แหละเพราะว่าตกก่อนมันออกยังเกาะห้ายังเกาะห้า
ห้าศูนย์สามครับ
ห้าศูนย์สาม
อ่า
มา ตรงๆเลยเด้งว่านั่น
แมน
เอองวดนั้นตรงๆเลย
ตามที่อาจารย์แลเว้านะ
อืม
งวดนี้
อืม
สามห้าศูนย์
เออ
โอ
แต่ว่าพี่น้อง
้ หืม
นี่ยังดี
อืม
ว่า
เลขถึงแม้มันจะออกเลขมาในลักษณะนี้เนาะ
เออ
เพื่อความ เพื่อความปลอดภัยของเฮา
เออ
หืม
ให้พี่น้องไปตัดเลนบัดทุกตัวเลย
เออ
โอ้
โอ้ตาเด่นอยู่นี่มีสามหา
แมน
มีสามศูนย์หาศูนย์แค่นั้น
แมน
เออ
โอ
คันว่าสันกระจักนั้นกับหมุนเอาหกประตู
้
เออ
เออเพราะว่าเพิ่นบอกว่าถ้าไม่มาตรงก็มาตด
แมน
โอ้ครับพี่ครับผม ครับผม
เห็นทั่วกันความกันพี่น้อง
ครับผม
โอ้
มันเป็นไปได้บ่เนี่ย
ห่วย
ไม่เป็นไปได้เบิดแล้วเนาะ
มัน มันออกห้าศูนย์สี่ออกห้าศูนย์สาม
อืม เออมันยังออกอยู่หม่องเก่าอยู่หันอยู่
เนาะ อ่า
อืม
โอ้
มันมีโอกาสเหมือนนะครับผม
มันเป็นไปได้เด้พี่น้อง
เออ
เป็นไปได้เด้
อืม
ครับ
พี่น้องตัดเลนเด้อพี่น้องวันนี้เด้อให้ให้เ
เออ
อ่าอ่า
อาคักๆเด้อ
เขามีบทเรียนมาแล้ว
โอ้ยบทเรียนมาแล้วพี่น้อง เอฟซี
อืม
อืม
ปาดโธ่ ว่าเป็นไรอาจารย์แลเห็นเลขแล้วเป็นไรใจสั้นใจตุ้มบ่อย่างนี้จังไหน
เออ เขากับเจ้าของบ่
เออ
เขาก็จะของบ่
เออเขาก็ความฝันความหยังจักหน่อยบ่
เข่าอยู่เด้
นี่
ฮะ
ถามว่าบ่เข่าก็ได้
โอ
โอ้้
เข่าอยู่พี่น้อง
อืม
โอ้
แอดเองละมักจะสิ
ฮะ
แอดเองละมักสามศูนย์
โอ
เอา
้
ส่วนตัว
สามศูนย์สามศูนย์แมน
โอ้ส่วนตัวเจ้าของมักสามศูนย์
โอ้
แมน
อืมเอาให้ว่าให้
จะว่าเอาง่ายๆว่าพี่น้องเพิ่นให้มาจังได
เออ เฮาก็จังซั่นละ
ก็อยู่อยู่จังสั่นล่ะ
เออ
ก็แนวทางงวดบางหันเพิ่นให้มาสี่หนึ่งมันก็ออกสี่หนึ่ง
เออ
วันนี้ก็เพียงแต่ว่า
อืม
ถึงลูกกระแสมันดังหรือยังไงวะ
โอ้
คือมาตัวนี้อ่ะ
จังหวะโอ้คันมาตัวนี้มันกับหมุนอยู่นี่ล่ะเลขมันบ่ไปไสดอกอ่าตัวเก่าบ่เก่ามันก็มีสิทธิ์ออกได้เนาะครับ
อืม
เอฟ ซี ครับผมอืม
อ้าว
ครับอืม
มันก็ต้องแม่น
เห็นกันจ้าๆเลยเด้อครับ เอฟซี
มันก็ต้องแม่นของเพิ่นละ
ครับผม แมน
เพิ่นการันตีมาตั้งหลายงวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออ ผมว่างวดนี้เพิ่นคัดสรรอย่างดีไหม
คัด
อืม
ลักร้อย
เออ
เพิ่นเดี๋ยวตรงๆเลยพี่น้อง
โอ้ครับผมอืม
อ
สามืห้าศูนย์
ม
ครับ
อืม
สมการรอคอยตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบ่เนาะพี่น้องเลย
โอ้
ตรงจิตตรงใจบ่เนาะ
ครับ
อืม
เอาเห็นกัน ทั่วประเทศครับ เอฟ ซี ครับผมได้น้ำกันทั่วประเทศครับ
อ่ะแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง
อื
แคปหน้าจอไว้เด้
เด้อ
ม
อครับ เอฟ ซี ครับผม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเอาของแท้มีชุดเดียว
มาหอดเปิดเลยครับพี่น้อง
อืม
อ่า
ไม่มีลีลา
โอ
อืม
บ่ต้องไป้ล่อค่อย
เออ
บ่ต้องไปมือนั่นมือนี่
เออ
เออ
มาหอดจัดได้เลย
เออมาหอดยำไหนจัดยำนั้น
ปาดโอ
แม้น
อืม
อืมปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
ครับ
ผู้เขาถาเขาก็ถาเนาะ
อ่า
แม่นอ่าถ่าแล้วถ่าอีกมือเช้านี้รับสายบ่ไหว
<laughs>
จนได้ปิดโหมดเครื่องบินไว้ เพราะว่ากำลังไล่สดให้เบิ่งทั้งไล่สดเอาเนาะครับเนาะทุกช่องทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ
อ่า ปาด อืมอืม
เห็นพร้อมกันครับ
เห็นพร้อมกันเบิดครับเอฟซี
อืม
ครับผม
แม่บ้านแอดยังได้เบิ่งทางโทรศัพท์เลยพี่น้อง
เออเดี๋ยวนี้ก็นั่งเมืองอยู่หันแม่นวะ
อ่า
แมน
โอ
เพิ่นกับรุ่นไปน้ำกันคือกัน
้
เพื่อนกับรุ่นด้วยกัน
ไปเอาซ่องมาแม่บ้านก็เตรียมโทรศัพท์นั่งเมืองหันเลย
สร้างมาฮอดตั้งแต่หมู่บ้านยังไม่แรงเลยพี่น้อง
โอ
เตี้ย้
ซ่องนี่
คือบ่เปิดเนี่ยมาแรงรถทันวัน
เปิดจังไดไปเปิดจังว่าก็ยังสิมาให้พร้อมกันพร้อมกันมี
โอ
อ่า
สัจ้จะในแม่เฮา
เออโอ้
อ่า
ต้องมีสัจจะนะครับพี่เรียกผม
แมน ซ่องนี่อยู่ในห้องพระ
อืม โอ
โอ้้
ไม่เคยทำพิธีมาก่อนแต่ว่างวดนี้เป็นงวดแรก
เออ เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
โอ้
เป็นงวดแรกที่เอาเขา
หมายว่าซอยเสริมเพิ่น
เอาเขาสวดนำ
โอ้ซอยเสริมเพิ่นว่าทำไมซอยเสริมบารมี
แมน
เออ
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ตัวเลขดอก
เออ
แต่ว่าเฮาก็สวดเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภให้
โอ้เออ
เอฟ ซี ลางคนดวงเพิ่นบ่ทันมีดวงเพิ่นบ่ทันเปิด
เออ
ถ้าเพิ่นเห็นตัวเลขตัวนี้แล้วก็ให้เขาไปอยู่ในจิตในใจของเพิ่น
อืม โอ้ให้ได้พร้อมๆกัน
แม่นอย่าสู่ให้หลุดลอยๆออกไปทางไหนให้อยู่
ครับผม อืมเออ
อ่า
ในใจ เอฟ ซี ตลอดไป
โอ
ครับอืม
จัง้ซี่นะเพิ่นจังบ่หลงหน้าหลงหลังซั่นเด้
เอออืม
อืม
ถ้ามันออกมาก็เพราะได้เฮ้ตึมๆน้ำเขาแน่พี่น้อง
เออ
อ่า
ลางคนเขียนไว้อยู่แต่ว่าก็ลืม
เออ
อ่า
อืม
ก็เลยสวด
อืม
เมื่อคืนนี่เขาห้องพระแต่เมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเลขตัวนี้
โอ้ อ่าเป็นสวดซอยเสริมดวงหรือว่าส่งเสริมให้ได้แตกสามตัว
แม่นครับ แม่นครับ
อืมครับ
อืม
ฝากไว้เป็นแนวทางครับ
อ่า
ครับผมอืม
หาโชคหาหมาน
อืม
เอา
เห็นพร้อมๆกันทั่วประเทศวันนี้
ครับ ครับผม
อืม
อ่า ย้ำอีกที
สามห้าศูนย์
โอ
ครับผม้
ตัดเลนพี่น้อง
ครับ
อ่า
ตัดทุกตัวกราบหกเอียงก็พอ
เออตัดหกประตู
หกประตู
เออหกที่นั่ง
<laughs>
หกที่นั่ง
อ่า
อืม
โอ้
ประตูหกบาน
แมน
อ่า
ครับผม
เข้าประตูหกบานเลยพี่น้อง
เออ
<laughs> อ่า
ฝากไว้เป็นแนวทางครับ
ครับผม
ถึงแม้จะเข่าหรือจะรุดหรือว่าจะจังไดพี่น้อง
อืม
เอฟ ซี กัน
อ่าการยั่งคือเขา
ยังคือเก่า
อืม
คือ ว่าง่ายๆว่าอัน ยังไปมัดจำมาคือเขาซ่องนี่
แมน
เออบ่ทันได้เอามาบ่ทันได้เอามาอยู่
ถึงว่า ถึงว่า วันนี้
เออ
บ่เข้าสามตัว
เออ
แต่ยังสิอยู่น้ำเขาคือเก่าอยู่น้ำเฮาคือเก่า
โอ
อ่า
พี่น้อง เอฟซี
้อืม
เขางวดว่าหันถามว่า เอฟ ซี แถวถามมาเสียเงินเติมบ่อาจารย์แหละเสียแค่หมื่นเดียว
อ่า
โอ
อ่า
แต่ว่าแอดได้หลายกว่านั้นพี่น้อง
้ โอ
โอ
เพราะว่า
้
้
เอาง่ายๆว่างวดที่ผ่านมาแอดจะมีโชคอยู่กับซีหนึ่งนั่นแหละ
อืม เออเออ
อ่า
แม่บ้านกับเอาง่ายๆว่าได้เงินที่ว่าเป็นมัดจำทองน่ะมาขึ้นแล้ว
โอ
อ่า
้
เอา
อืม
ดีดีน้ำพี่น้อง
อันนั้นพี่น้อง
เออครับผมได้ยินดีนะ
แต่ว่า
ที่เห็นอาจารย์แด่ไซท่องกลับขึ้นมางวดนี้แหละครับ
อืม <laughs>
จักสิแมนบ่แมนพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านก็ขอบ
เออ
เออ
บุญขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ
อืม
อื
แฟนช่อง
ครับผม
ม
วันนี้เขาก็เป็นแนวทางฝากตอนที่ซื้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืม
ครับผมนะ
อ่ะ
อ่า
พี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ
ขอบบุญขอบคุณ
ครับผม
อ่า
คนลำบากคนทุกข์เขาก็หวังเพิ่งนั่นนี่แหละพี่น้อง
อืม
แมนอ่า
ผู้ทุนหน่อย
มี มีความหวังเหมือนกันทุกคน
อืม
แมนสิบบาทยี่สิบบาทใบสองใบซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลติดไปน้ำแน่
อืม ครับผม
อืม
ถ้าจะขอมีโชคมีบุญวาสนาในฐานะพี่น้อง
อืม ข้าได้ร่วมบุญน้ำกัน
แมน
ครับเนาะ ครับผม
ฝากไว้เป็นแนวทาง
อืม
เอาก็สิชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมอ่า
ครับผม เอา
อ่ะขอบคุณขอบคุณแฟนคลับแฟนช่องครับมื้อนี้เห็นกันทั่ว
ครับ
อืม
โลกครับ
อ่า
สวัสดีงามๆครับพี่น้องไปพิจารณาหน้าเอาได้พี่น้องเด้อ
ครับผมสวัสดีครับอืม
อ่า
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมเนาะ
ครับผม